มันบ่มี ปีนี้มันเป็นหมากหน่อย
ปาด หมากนะหมากยางหรือหมากน้ำนมค่ะ พี่น้องพูนนะโอ้ คักคัก
เอาเด็ด ปวดข้อ กรีดยางแล้วยังบ่แม่นหมากยาง
เดี๋ยวก็ เหม็นหมากยางต่อ หมากน้ำนม พี่น้อง
สุดยอด
ว้าว แอปเปิลสตาร์ โอ้มาหน่วยใหญ่แท้พ่อใหญ่ โอ้ย คักอีหลีพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่ยันพามาเหม็นหมากยางหรือหมากน้ำนมค่ะพี่น้องค่ะ พูน ปีนี้บ่ดกค่ะย้านบ่ได้ส่งให้พี่น้องอยู่เด้อค่ะ หมากยางบ่ดกปีนี้ โอ
ครับ
้ ลงมาแล้วลงมาแล้ว อ้าสมาสีม่วงคักแท้นี่ <laughs> ไอ้ไทย
งามเลย
เอองามคักหน่วยนี่เนาะ อ้าแม่นได้ในนี่หลายๆคือสิคักอยู่ปีนี้มันบ่ดกพี่น้องจักสิเฮ็ดจั่งใด
โอ
ปีนี้
้
ปีนี้บ่ดกค่ะพี่น้องได้ส่ำนี้
ได้สามหน่วย
จักมันเป็นหยังมันจั่งบ่ดกค่ะปีนี้
เราบ่ได้ห่านง่ามัน
อ๋อ
เอาสามหน่วยก็อิ่มหนึ่ง
มันกำลัง
ไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ไปค่ะพี่น้อง
ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย พู้นล่ะต้นมัน